นี่คือท่อของน้องรีวิวเรานะผม โอเคครับผมก็ต้องกลับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีเลฟฟิงครับผมก็ นี่คือท่อของน้องรีวิวเรานะผม ก็ รู้ไหมผมซื้อมาทำอะไรนี่ผมซื้อมาใส่หมาผม ดูนะครับผมนี่ทดลองหน่อยเป็นพรีเซนเตอร์เลยลูก อันนี้ก็จะใส่เป็นในปากแล้วก็บิดบุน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 ดูหน้ามันด้วย อ๋อจะชอบชอบอ๋อชอบตาเหลือกเลย อ๋อน่ารักมาก โอเคอย่าไปไร้สาระโอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวท่อผมผมมีเกมใหม่มาแนะนำนะครับผมเป็นเกม Treasure Dance นะผม แตกบ่อยมากเว็บนี้ นี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเมื่อวานผมแคปไว้อยู่ นี่ มันจะเป็นเกมวิ่งเก็บเหรียญนะผมเล่นง่ายๆผมก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราได้โบนัสใช่ป่ะเนี่ยโบนัสวูบมันจะคูณไปเรื่อยๆเพื่อนๆผม แปะเดี๋ยวผมจะแปะอ่าลิงก์เว็บเกมไปให้ก็คือ ถ้าบอกว่ามาจากช่องผมนะผมก็รับไปกันคนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส อ่า add ไปที่ แอทเก้าวิงนะผมก็เว็บเนี่ยหลายๆคนอ่ะมีเว็บในดวงใจแหละแต่ผมอยากให้ไปเล่นเว็บนี้ดูนะผมเพราะว่าเว็บนี้เขาถอนง่ายแล้วก็แจกจริงแตกไวด้วยครับผม ว่าไงลูกเนี่ยถ้าหมาผมเล่นเป็นผมก็จะให้หมาผมไปเล่นอยู่นะเล่นง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ไหนนะดูหน้าก็รู้แล้วว่าอยากเล่นเนี่ยอยากเล่นไหมลูก เอออยากเล่นแต่ไม่มีโทรศัพท์เฉยๆแหละ ปัง เออไม่ต้องเล่นหรอกครับผมก็อย่าลืม add ไลน์ที่ แอทเก้าวิงครับผมมีฝากผ่าน TrueMoney Wallet แล้วก็คืนค่าคอมทุกสัปดาห์ผมมีแจกทอนทุกเดือนนะผมก็ ฝากไว้ แอทเก้าวิงอย่าลืมนะต้อง แอทเก้าวิงโอเคอุ้ยโทรศัพท์เกือบร่วง ไป เดี๋ยวผมให้ดูทางงานไทเทเนียมผมอันนี้ เอาเอาไฟไม่ตั้งกล้อง โอเค นี่ทุกคนดูงานแบบคือตรงเนี้ยเราจะไม่เป่าให้มันเข้มมากผมเพราะว่าใช้ไปนานเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีอยู่ละแต่ไม่ใช้จะดีกว่าไหมเออไม่ใช้ดีกว่า แล้วก็ต้องดามนะผมดามดามไทเทเนียม ดาม ทำไมถามว่าทำไมต้องดามมันดามเพื่อไม่ให้หักนะครับผม เวลารถขี่ไปกระแทกอะไรมันจะหักเปล่าๆก็ดามไว้เพื่อความปลอดภัยโอเคเดี๋ยวไปเจอร้านแต่งรถขอไปใส่ก่อน ถามว่าทำไมไม่ใส่เองขี้เกียจ อืมพอละเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแต่งรถ นี่ครับผมผมใส่ท่อไทเทเนียมเรียบร้อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้แต่ผมไม่รู้ว่าใส่บางท่อบางโซ่ไหนเข้าเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรครอบท่อไหนเข้ากว่าครับผมอันนี้มัน ครอบท่อเงินอะถ้าใส่ไทเทเนียมมันจะสวยกว่าเปล่า นะครับผมดูคองอ เงาวับ ส่วนเสียงสตาร์ทตอนนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปหาที่สตาร์ทดีกว่าตรงนี้มันรบกวนชาวบ้านเขา ผมลองเอาท่อไทเทเนียมออกมาขี่ในเมืองดูเพื่อนๆว่ามันก็ใช้งานได้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ มันก็ไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่มันก็พอใช้ได้แต่รถ ฝึกใส่ คอแบบสองแล้วรถมันอันๆน่ะแต่ไทเทเนียมมันคลายไว้ไหมอ่ะเพื่อนดู เห็นนะท้ายคือต้นกลางอ่ะต้นกลางยังไม่ได้แต่ว่าท้ายมันถึงค่อยเดินค่อยๆปล่อย คือสเต็ปท่อใบนี้ผมมันเป็นแป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งนะเพื่อนนะ ก็คือเนี่ยถ้าขี่เงียบๆเนี่ยคือมันใช้งานในเมืองได้เลยอ่ะต้องบอกว่า เงียบๆเลยดีกว่าอ่ะ ใช้งานได้แบบสบายบลือเข้าทางนี้ดีกว่า ถนนมันทำอยู่ผมขี้เกียจล้างรถละ เออรถติดบาร์เลย มัน คือผมไม่รู้ในกล้องได้ยินไหมแต่คือในหูอะคือถ้าขี่เบาๆเพื่อนๆเนี่ยปล่อยไหลแทบจะไม่ได้ยินเลย เนี่ยขี่เงี้ยเข้าด่านได้เลยเนี่ย โหเนียนๆเพื่อนๆโอ้โห เนียนจัดเลยอะ มีเดี๋ยวแต่พอถ้าบิดจริงๆมันก็ ออกแน่นๆคำรามคำรามน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ได้อยู่ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะ มันเสียงมันคำรามแน่นๆดิเดี๋ยว ล้อไปซอยไหนดีวะเนี่ยถนนแม่งทำเส้นนี้เลยกัน ไวดิ นะสมมติเนี่ยสมมติว่าเราขี่กันใน เขตชุมชนนะครับผม เห็นนะ ก็เหมือนรถเดิมคันนึง อ่ะขี่ไม่รบกวนชาวบ้านด้วยโอ้โหสุดยอดนะเพื่อนๆพระเจ้าจอร์จ สุดยอดเลยเงียบกิ๊บ เฮ้ย แต่มันเป็นไทเทเนียมเมื่อนผมว่าแม่งแปลกคนนะเว้ยผมอยากได้ท่ออยากใส่อะ อยากใส่ไทเทเนียมแต่กลัวสีเปลี่ยนแปลกคนนะเพื่อน ทางปิดห้ามผ่าน เฮ้ยต่อเกียร์ต่อเกียร์มันแน่นดีนะ ต้องบอกก่อนว่ารถผมอ่ะมันไล่คอสามสองสามสี่มาแล้วพอมาใส่ สามสองล้วน มันก็ไม่แปลกที่จะเพี้ยนนะผมคือตอนเนี้ยคือเพื่อนๆเข้าใจว่าว่าสามสองสามสี่อ่ะคันเร่งผมอ่ะอันนั้นคือแม่งเบามือเว้ยแต่พอใส่เนี่ยไทเทเนียมสามสองล้วนแม่งคันเร่งโคตรหนักมืออ่ะมันมันแบบ คันเร่งมันหนักๆมือยังไงไม่รู้ ขี่ใช้งานสเต็ปนี้เอาอะไรมาก ต้องเอางี้ไทเทเนียมอ่ะเขาไว้ใส่ขี่เล่นเว้ยเพื่อนขี่เล่นกับใส่ถ่ายรูปสองอย่างเว้ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้ใส่ ขี่แข่งอ่ะ คือถ้าเอาไปไล่ใครจริงๆนี่ผมคิดว่ารถผมสู้ใครไม่ได้นะถ้าใส่ใบนี้ มัน มันแน่นเกิน น่าจะสู้ใครไม่ได้ใบนี้ เนี่ยอย่างถ้าใบที่แล้วกบเสียงแคมผมใบนี้ไม่กบเลยใบนี้เปิดเต็ม ไม่เบิกเป็นไงเพื่อนอ๋อโคตรเฟี้ยว ก็ไม่นะเพื่อนนะผมเบิกมา มันราคาเบิกมันอยู่ สองพันแปดร้อย บาทนะผม ก็คือไมค์เก่าผมอะผมรู้สึกว่ามันมันไม่เฟี้ยวอาจจะบาเฮ่เลยจริงๆมันมันรีมันมันมันเมคไมค์ใหม่ได้นะประมาณ เจ็ดแปดร้อย เองแต่ผมแบบว่า เศรษฐีไร่กล้วยไงเบิกแม่งเลย เหลือจัด เนี่ยแล้วแบบใส่เอาเอางี้เพื่อนถ้าแบบเสียงท่อไม่ดังนะคิดสภาพว่ารถผมลูกแค่ห้าหกพอ <laughs> แต่จริงๆตอนนี้มันลูกเท่าไหร่ก็ช่างมันแต่ตอนนี้คิดว่า คิดว่ารถผมลูกห้าหกพอ เดี๋ยวรอ ผมว่าจะใส่แกนดำแท้อยู่ แต่ต้องรอก่อนตอนนี้ไม่ได้ใส่ตอนนี้ไม่ได้ ต้องเก็บตังค์ อืมเงียบๆดีเฮ้ย เฮ้ยมันเงียบจริงเว้ยเพื่อนมันใช้งานแบบสบายเลย ว้าย อันนี้อะไรอะ อะไรไม่รู้อะแต่ขอแซงหน่อยกัน โอ้ยคันเร่งโคตรหนักมือ มันหนัก มัน เฮ้ย นั่นไง ตอนนี้กี่โมงวะสี่โมง อืม สามเกียร์เพื่อนดูอยู่ เฮ้ยมันมีเด็กมีคนไม่เอาเดี๋ยวนะ รบกวนชาวบ้าน เฮ้ย X Max มาจะไล่กับ X Max คันนี้จังเลย มาเด้อเด้อเด้อ ถ้าผมใส่ใบนั้นมา เอางี้มันไม่เหมือนกันว่ะเพื่อนท่อใบนั้นมันสามสองสามสี่เนาะ แต่ใบเนี้ยมันสามสองล้วนก็ มัน มันก็คือเหมือนยิงตรงมาเลยแล้วก็ออกสามสองแต่สามสี่มันมันได้โล่งโล่งท้ายหน่อย คือใบเนี้ยผมใส่คือแบบ หมดคันเร่งแล้วอะมันค่อยๆขึ้น ส่วนถ้าอยากรู้รถผมลูกอะไรผมหมื่นซับเฉลยเพื่อนๆเอางี้ดีกว่าหมื่นซับเดี๋ยวเฉลย หมื่นซับเดี๋ยวเฉลยเลย เออ เฮ้ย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  ไอทิศ โอ้ทาสหมา ผมเป็นทาสหมานะเพื่อนนะน่ารักอะ โอ้ยโอ้ยสั่นอะไรวะเนี่ยชุดสีก็ยึดแน่นหมด อ๋อ อือหืออือหือ เคเพื่อน ก็ ถ้าเกิดผมมีที่โล่งผมก็จะบิดให้เพื่อนฟังแต่ถ้าไม่มีก็ผมขอปิดคลิปตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยล่ะก็ตามนั้นแหละถ้าเจอที่โล่งเดี๋ยวจะไปเปิดกล้องแล้วก็ บิดบื้นๆให้ฟังดูแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ค่อยดูคลิปหน้านะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าใบนี้เงียบจริงใบนี้เงียบจริงครับผมขอบคุณครับผม